อ่ะถามอีกหน่อยหนึ่งอันนี้ถามเรื่องส่วนตัวหน่อยนะ
เออ
แล้วเรามีแฟนกันยัง ต่างคนต่างมี
โอ้โหนี่ละล่าบล้วงเรื่องของเขามากเลย
เงียบเลยเงียบ
เฮ้ย
ทุกคนเงียบ
ท่านผู้ชมต้องอยากรู้เหมือนผมแน่ๆมีกันยัง
เออ
พี่จะสมัครไหมอะคะ
อันแน่
นี่
เดี๋ยวน้ำบัตรก่อนน้ำบัตร
ไม่อยู่ไม่เหรอครับไปไหนไม่รู้
เชิญที่น้ำบัตรเลย
อะไรนะ
สมัครเปล่าไม่เป็นไร
นะคะ พอแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่อ๋อครับผม
เยอะไป
อ่ะแล้วตกลงมีกันยัง
เอาก็พี่จะสมัครไหมอะ
ก็ถ้าสมัครไงถ้าสมัครจะเริ่มมีเลยใช่ไหม
เออ ก็ไม่มี
ก็ยังไงก็กำลังจะ
อ้าว
มี
มีไง
โอเค
ไหมมีไหมมีไหม
ค่ะไม่มีค่ะไม่มี
โอเค
มีไหมนี่ถามสมมุติว่าวันหนึ่งเรามีแล้วเราเป็นแดนเซอร์อย่างเงี้ยแล้วแบบก็คือจริงๆอ่ะผู้ชายที่ไปอยู่ในสถานที่นี้เขาก็ดูความเซ็กซี่ของเราถูกไหมครับดูความ เขาเรียกอะไรอ่ะดูวิชาชีพแต่ว่าความสามารถเราในการเต้นแล้วก็ดูสรีระที่สวยๆของเราเนี่ยนะ
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยแฟน
อะไรอะฮะที่สวยๆของเรา
โอ้โหรูจมูกมั้งครับคุณหนึ่ง ก็ body
ขนจมูก
อ๋อ body อ๋อ
เพราะว่าหุ่นดีใช่ไหมครับอย่างเงี้ยแฟนแฟนแฟนเราจะทำยังไงกันอ่ะแฟนแฟนเราทำไงอ่ะคุณหนึ่งว่าอะไรครับ
body อ๋อ
body อะไร
ไม่มีอะไรครับ
ให้คิดคำตอบไปเร็ว
อะไรแฟนๆเราว่าไงกันอ่ะเรามาทำงานอย่างเงี้ยสมมติมีแฟนอยู่เนี่ยแฟนเราแบบห้ามไหมเฮ้ยอย่านะเบียร์แอมน้ำตาลพี่ไม่ยอมด้วยอะไรเงี้ยมีไหมหรือแบบว่าเออไปเลยไปเลยไปเลยหาตังค์มาให้ฉันด้วยนะ
อืม
อ่ะ
อ้าวนี่แมงนะครับคุณหนึ่งนี่ออกแมงแล้วครับนี่
ให้หนูตอบไหม
แมนเหรอครับกำยำเหรอ
เริ่ม แมงครับแมง
อ๋อแมน
เออ
ไหนเป็นไงบ้างอ่ะอยากรู้จริงอันนี้อยากรู้จริง
เอาเป็นพี่พี่ตอบไง
ถ้าเป็นพี่เหรอพี่จะบอกว่าถ้าสมมติเป็นถ้าพี่เป็นแฟนเอางี้
ถ้าพี่เป็นแฟนหนูอะ
พี่เป็นแฟน
ไอการที่ว่าพี่ยกตัวอย่างเนี่ยมันจะคิดไม่ออกฮะ
น้องอ่ะพี่หนึ่งเป็นแฟนน้อง อืม
มันต้อง
เก่งว่างั้นตัวเก่ง
ไม่ใช่เก่งครับ
อ๋อ
มันต้องซึมซับแล้วก็คิดว่าเราเป็นจริงเลยทีนี้คิด
เออ คือจะเป็นกับเขาว่างั้น โอ้ยโถ่เอ้ย ก็ลองดูนะนี่ก็ต้องลอง
สม
จะได้รู้จะได้รู้ครับ
มตินะสมมติพี่เป็นแฟนแอมเนี่ยแล้วก็แอมไปทำงานพี่จะถามก่อนว่า
เออ
แอมชอบหรือเปล่า ถ้าแอมบอกว่าแอมชอบและแอมรักในอาชีพนี้พี่จะสนับสนุนเลยนะเพราะว่าคนรักเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่คนรักหรือว่าคนที่เรารักมีความสุขเราก็สนับสนุนสิ่งนั้น
เออ มีความสุข อืม โอ้น่ารักมากเลยฮะนี่นี่นี่
เป็นอะไรไหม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 อ่ะใคร
นี่มากๆเลย
กรอกไปสมัครเลย
ก่อนใคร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 ก่อน
กรอกไปสมัคร
นี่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 
นี่เรื่องจริงนะถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็นพี่นะเพราะฉะนั้น
อ่ะแล้วพี่อะคะ
ไม่ผมงงแป๊บนึงนะครับคุณหนึ่งเป็นแฟนแล้วทำไมต้องหยิบตังค์ครับ
อะไร น้ำบัตร
อ๋อผมก็งงอะไรเป็นแฟนแล้วต้องหยิบตังค์อะไรวะ
ก็น้องเขาจะต้องนั่งรถไปช่วงที่เรายุ่งยุ่งไม่ว่างไงก็ต้องอ๋อนั่งรถไปก่อนนะ
อ๋อ ครับครับ อ๋อครับครับครับ
ใครเขียนอะไรมา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ให้ทั้งสามคนเต้นโชว์ได้ปะ
นี่
โอ้
สามคนนี้คือผมปังแล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง
ตากล้อง
ตากล้องนะ
ตากล้อง อ่ะมาสามคน
ฮะ
อ่ะขอเพลงครับขอเพลง
นี่แหละสองคนนี้
ขอเพลง
โอ้โห เขาจะอ้วกกันดิครับทางบ้านเดี๋ยวเขาจะอ้วกกันครับคุณหนึ่ง
โอ้แต่ว่าถ้า
ก็อยากเห็นนะธรรมดาต้องอยากเห็นก็ทำไง
ไปที่ดีไอแล
ค่ะ ไอ
นะ
อ่า
นไงครับคุณผู้ชมจำกัดนั้น
ต้องอย่างนี้
ให้ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าเดี๋ยวไอแลนด์เนี่ยค่าเข้าต้องซื้อตั๋วก่อนไหมหรือไง
อ่า
ไม่
มีใช่ไหมอ๋อค่า
มีใช่ไหมครับโอ้เดี๋ยวนี้เขามีซื้อ
เข้าไปแล้วยังไง
เหรออ๋อเหรอ
ตั๋วเหรอ ไม่มี อู้นี่ผมก็ยังงงนี่มันอะไรงานวัดอะไรเปล่าวะเนี่ย
แหม
อะไร
เหมือน
บ้านผีอะไรป่ะ
20
เฮ้ย
ไม่มี
พูดถึงบ้านผี
เป็นไงครับ
อันนี้อยากเล่าเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
และอันนี้เรื่องจริงนะสาบานให้ตายเลยนะ
เออ
วันลอยกระทง
ครับ
ไปเที่ยวแล้ว
เออ
ไปไอ้นี่อะไรนะ ไอ้ภูเขาทอง
ครับ
เดินไปเดินไปเดินไป
ซอ สเนี่ยครับครับผม
ไม่ใช่เดินไปเดินไปเดินไปไปเจอบ้านผี
ครับผม
10 บาท
อืม โอ้โห
ยัง
ครับผม
ไปเจอบ้านผีเข้าไปข้างในครับคุณปังเราก็ตกใจใช่ไหมเราก็เฮ้ย
อ่า ครับ แม่งเป็นกระจกแม่งเป็นกระจกเงาอยู่ข้างใน
ผีมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็มีแบบว่ากิ่งไม้นะแล้วทาสีแบบว่าไอ้สะท้อนแสงอ่ะแล้วเปิดไฟ black light นะแล้วก็เดินเข้าไปปุ๊บเราก็กลัวไงเมื่อไหร่จะมาวะเมื่อไหร่จะมาวะเมื่อไหร่จะมาวะ
ครับ ครับผม ครับ เออ เอออุ้ยเสียวตลอด
จนวนรอบนึง
อืม
จะออกประตูอยู่แล้ว
ครับผม
มีไอเด็กคนนึง
ครับผม
มันแต่งตัวสีดำนะแล้วมันพิงไปอยู่ที่ผ้าสีดำใช่ไหม
ครับผม อ่าฮะ
แล้วพอตรงนี้เป็นประตูนะ
ครับผม
พอเราจะออกประตูปุ๊บมันกระโดดมาแหว่10 บาท
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงครับคุณหนึ่ง
คือที่เราให้ฟังเนี่ยคืออยากจะบอกว่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
อ่า อ่า
เขาคิดแค่เนี้ย10 บาทแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
แค่เอาลูกมาแหว่10 บาท
คืออย่างนี้เขาก็คืออย่างนี้ผมก็นี่ผมเป็นคนดูมองโลกด้วยความยุติธรรมตลอดเลยคุณหนึ่งอันนี้ก็ถือเป็นอาชีพหนึ่งนะครับโอเคคุณหนึ่งว่าเขาไม่ค่อยคิดอะไรก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเรื่องของคุณหนึ่งจริงๆแล้วคุณที่ทำบ้านผีเนี่ย
อ่า อ่า
เขาหากินกับคนโง่เท่านั้นครับผมคุณผู้ชม
อ๋อเป็นอย่างนั้นนี่ดีนะ
ก็ไม่เป็นไร
คือเขาจะว่าพี่โง่ไง
ที่เขาเล่าให้ฟังเฮ้ยไม่ใช่
พูดเล่นพูดเล่นก็ถือว่าก็แบบเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าเล่นอ่ะ อืม
คุณหนึ่งก็สนุกสนานนี่ก็ไปดูไปชม
ฟังน้องเขาต่อหลายคนท่านผู้ชมอยากรู้แล้วว่าเข้าไปข้างในอะไรยังไง
ใช่ เออ
ไหนก็ค่าเปิดเหล้าแพงไหม
ไม่แพงนะ
เหรอครับ
ไม่แพง
ว่า
ดิ้งอ่ะดิ้งอ่ะดิ้งอ่ะ
ไม่รู้ว่างั้นไม่รู้ต้องไปเองอะอยากรู้ต้องไปเอง
ดิ้งก็ไม่แพงนี่ได้ข่าวว่าเท่าไหร่สองดิ้งสองดิ้งร้อย
200 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งานวัดนะพี่
ผมว่าตรงนี้แหละครับตรงสวนลุมแล้วครับคุณหนึ่งครับ
ดิ้งการกุศลหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวไม่เคยอ้าวไม่ใช่เหรอสองดิ้งร้อยแล้วก็จะร้องเพลงอะไรก็หยอด10 บาทเงี้ย
ไม่ใช่
อันนี้ที่ไหนคะเนี่ย
ก็เห็นเป็นแผงๆเพิงๆเยอะแยะหมดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
อ่า
ก็เป็นสถานที่ก็สวยงามเลย The Island
แล้วจุดเด่นเป็นไงจุดเด่นของที่นี่อ่ะลองบอกจุดเด่นที่จุดเด่นที่นี่เป็นไง
แอร์เย็นดี
แอร์เย็น
อืม
มีหน้าล่ะตอนเต้นๆเนี่ยแข็ง
ใช่ไหมหนาวไหม
อะไรแข็งคะ
ก็
คือมาเข้ามาแล้วจะแข็งไง
กระดงกระดูกเลือดเนื้อไง
ผมเคยพูดไปแล้ว
แข็งแรง
ว่าเมื่อเท
เทปแรกเทปแรก
ปแรกเลยเวลาอากาศเย็นเนี่ยนะครับทุกคนเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะเปิดไฟหน้า
น้องไม่รู้
รู้จักป่ะเปิดไฟหน้ารู้จักลองนี้ดิอ่ะสมมุติว่ามันเป็นศัพท์อันนึงที่แบบพี่ปังคิดขึ้นมาเองก็ได้เปิดไฟหน้าเนี่ยหนูจะคิดว่าอะไร
งงงงงง
อากาศเย็นแล้วทุกคนเลยต้องเปิดไฟหน้า รู้ป่ะ
งงงงงง
รู้ป่ะรู้ป่ะ
ถ้าแอมไม่เข้าใจแอมทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวพี่โทรไปบอก
อ้าวโอ้โหมันฟอร์มหมาแก่แล้วครับคุณหนึ่งมันฟอร์มหมาแก่แล้วครับ
นี่มันเอาจริงนะเนี่ย
เนี่ยโอ้โหไปบอกเขาอีกนั่น เปิดไฟหน้าแปลว่าเวลาอากาศเย็นสังเกตดูนะหรือว่าเวลาเราออกกำลังอย่างเงี้ยนะครับเราอีกแล้วผมพูดยากยากนะ เออ
ทุกคนกำลังจับจ้อง
เนี่ย ไอเนี่ย
เขาเรียก
พี่คุณหนึ่งพูดดิ
ไอ้ อะไรนะหัวเทียน
หัวนมหัวนม
หัวนมหัวนม
มันจะตั้ง เป็นทุกคนหมดเลยเป็นทุกคนหมดเลย
อ๋อ มีหน้าล่ะเขาถึงได้ชอบอยู่ที่หนาวๆกัน
ใช่ครับ
เพราะจะทำอันเนี้ยมันจะทำให้ไม่บอดไงเพราะว่าเวลาหนาว
เวลาออก
ตา ตา
<laughs> เวลาออกกำลังก็เป็นนะสังเกตนักเทนนิสเวลาเขาเล่นเห็นป่ะ
เออ
เวลาออกกำลังโอ้โหมันอะไรก็ไม่รู้ผมแทบจะดูเกมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ถ้าเป็นนักเทนนิสนี่ได้เพราะผมนี่นักฮอกกี้เหรียญทองนะตอนเรียนที่มหาลัย
ครับ เหรอครับ
หนาวมาก
อ่ะนี่บอกก่อนฮอกกี้เรื่องไม้เรื่อง
โอ้โหกี่กลมกี่กลมเหรียญทองครับผม
การเหวี่ยงการใช้มือเนี่ยนี่เก่งมาก
อ๋อครับผม
อ่ะย้อนมาหาน้องเขาต่อ มีอะไรที่เป็นจุดเด่นที่แบบว่าพูดปุ๊บท่านผู้ชมทางบ้านเฮ้ยต้องไป
อ่า
เงี้ย
ก็เห็นแค่น้องสามคนนี้ก็จะไม่เหลือแล้วมั้งใครๆก็อยากจะไปแล้วมั้ง
ไม่ถ้าเห็นน้องสามคนเนี่ยท่านผู้ชมเต็มที่ก็แค่ เขาเรียกอะไรนะ save เอาไว้แล้วก็มาเปิดดูเรื่อยๆอะไร
นี่ถามก่อน มันต้องมีเวลาทำงานอยู่ที่เนี่ยนะครับเจอผู้ชาย เยอะๆเลยเกือบทุกวันเลยคนนู้นคนนี้มาดูคุยกัน ผู้ชายแบบไหนน่าเบื่อที่สุดห้ามบอกว่าแบบพี่
โดนมาเยอะแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใครๆก็บอก
แบบไหนหรอ
ดีดีแบบไหนอ่ะ
อ่ะแอมก่อนแอมก่อนอ่ะ
น้องแอมก่อนน้องแอมก่อน
ขี้เก๊กมั้ง
พี่เก๊กนะครับ
อ๋อเกลียดใช่ไหมเกลียดดีนะเนี่ยไม่
อืม
ไม่ใช่แบบคุย
เป็น
อืม
แบบไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเออต้องอย่างเงี้ยแบบเถื่อนๆเร็วๆอย่างเราอย่างเงี้ย
เหรอ เหรอ ถอยๆอย่างเงี้ยเหรอโอ้ดีดีดีอ่ะ
เบี้ยวเหรอ
เออน้องเบียร์
พูดมากเกินไปไหม
เหรอครับนี่ก็ชัด
อ้าวตาย
ไม่เคยค่ะต้อง
เลย
ดีนะเนี่ย
ให้หนูพูดคนเดียว
อ๋อดีนะพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่ด้วย
ให้หนูพูด ได้เลยสบายมากน้องเบียร์เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นนักฟังที่ดีอ๋อนักฟัง
ฟังครับฟังฟัง
ฟัง
นักฟังที่ดี
ฟัง
สบายมากเลยครับเป็นนักฟังที่ดีอ่ะน้ำตาล
เออ
น่าเบื่อผู้ชายที่มันลงไปเจอ
หล่อๆไม่ชอบ
โอ้โห
อ๋อหล่อๆไม่ชอบเพราะว่าอะไร
ประมาณเนี้ย
สบายสบายก็มารายการนี้ก็ไม่เบื่อแล้วครับพี่ว่า
ใช่ มีน่าอยู่กับเราได้
นี่น่าอยู่ได้